สวัสดีครับ วันนี้ตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ ตื่นเต้นเรื่องตัวเลขนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมทำตัวเลขตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ แต่ว่ามันดูแล้วมันไม่เร้าใจนะฮะ คือคำนวณผิดเล็กน้อย ก็เลยมาทำใหม่ตอนเช้าก็เลยสายไปนิดนึงนะครับ ผมแยกออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ แผนเนี่ยเป็นแผน A แผน B แล้วก็แผน C นะครับ ผมจะทำความเข้าใจคร่าวๆก่อน แผน A เนี่ยเป็นเน้นในเรื่องของการต่ออายุ แต่ว่ามันเป็นการต่ออายุแบบทบทวีนะครับ คือคุณจะได้มากขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้ส่วนที่ผมจะต้องวางแผนคือ ผมวางกลยุทธ์ยังไง ให้ทุกคนต้องต่ออายุ ถ้าเปรียบเหมือนกับธุรกิจเครือข่ายนะครับ การซื้อซ้ำกับการต่ออายุจะเหมือนกัน การซื้อซ้ำเพื่ออะไร เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ การต่ออายุก็เหมือนกัน แต่ถ้าเปรียบไปเหมือนกับเราขายการแพ็กเกจหนึ่งสิบสองเดือน แล้วให้เขาแบ่งจ่ายเป็นงวด งวดละหนึ่งเดือน อันนี้เปรียบกลับมาก็คือทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่ายังไงเขาก็ต้องจ่าย แต่ว่ากลยุทธ์ในการที่ทำให้เขาต้องต่ออายุทุกเดือนเนี่ย ถ้าเป็น dealer ก็คือมันจะมีระบบในการให้เขาสร้างฐานลูกค้า อย่างเช่นการหว่านเมล็ดพันธุ์นะครับ เพราะเขาหว่านไปมันไม่ได้ขึ้นในเดือนที่เขาหว่านหรอกครับ มันอีก สองสาม เดือนเนี่ยมันถึงจะเห็นว่าเออมันเริ่มมีใบอ่อน เริ่มมีรากงอกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าในส่วนของร้านค้าร้านอาหารเนี่ยเราก็ต้องวางกลยุทธ์นะครับ ให้เขาสร้างฐานลูกค้าของเขา ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีการที่ให้เขารู้จักแจกนามบัตรนะครับ แจกแผ่นปลิวไปตามเ, เวลาที่ใส่ถุงเวลาส่งอาหารของแอปอื่นอะไรอย่างเงี้ย คือการที่เขาสร้างฐานลูกค้าเนี่ยเขาต้องต่ออายุอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกลยุทธ์พวกนี้นะครับไว้ใจผมได้ ผมจะทำให้ไม่ว่าจะเป็น dealer นะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าเป็นธุรกิจอื่นนะครับ ถ้าเกิดเป็นรายเดือนนะครับ ทุกคนอยากต่ออายุนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับรายปีนะแต่นี้ที่ผมทำตรงเรื่องรายได้ทบทวีจากการต่ออายุเนี่ย ผมทำตาราง Excel ออกมาเป็นรายเดือนเท่านั้นนะครับ คราวนี้มาดูเบื้องต้น อย่างเงี้ยดูไม่รู้เรื่องมันเล็กเกินต้องขยายนะครับทำแค่วันละ สามสี่ แอปนะครับ แต่เป็นแอปรายเดือนนะ แค่ สามสี่ แอปนะ ผมบอกก่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สามสี่ แอปต่อวันเนี่ยมันคือประมาณ หนึ่งร้อย แอปต่อเดือนนะนะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกว่าเดือนที่หนึ่งเนี่ยผมยกตัวอย่างว่าคุณทำสมมติว่าสามแอปครึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งมันก็ร้อยแอปแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทำร้อยแอปเนี่ยคุณมีรายได้เดือนละ ห้าพัน คราวนี้ผมทำ ห้าพัน ห้าพัน ถึงเดือน สิบสอง เลยนะว่าคุณทำงานสม่ำเสมอนะครับ คุณทำงานสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นคุณก็ได้คอมมิชชั่น หนึ่งแอปนะครับ สามร้อยหกสิบ บาท คุณได้ ห้าสิบ บาท สม่ำเสมอ แต่ว่าในเดือนที่สองนะครับ ในเดือนที่สอง คนที่ซื้อไปเดือนที่หนึ่งเขาต้องต่ออายุ เขาต่ออายุเนี่ย เราได้ ยี่สิบ บาทต่อแอป นะฮะเพราะฉะนั้นเดือนที่สองเนี่ยคนที่ซื้อเดือนที่หนึ่งต่ออายุรวมแล้วรายได้เรา เจ็ดพัน เดือนที่สามเนี่ย เดือนที่หนึ่งกับเดือนที่สองต่ออายุนะครับ รายได้เรา เก้าพัน พอเดือนที่สี่นะครับคนที่ซื้อไปเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สามต่ออายุนะครับบวกกับเราขายเองอีกสิบอีก ห้าพัน ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แค่สี่เดือนเนี่ยคุณมีรายได้แตะหลักหมื่นจากแผน A นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไล่ไปจนถึงนะครับ จากหลักหมื่นไปเป็นหลัก สองหมื่น นี่ก็คือเดือนที่เก้า นะครับ ก็คืออยู่ระดับ สองหมื่น กว่านะครับอยู่ระดับ สองหมื่น กว่าใน ในเดือนที่สิบสองแต่ว่าสิ่งที่เราเองเนี่ย เราคาดหวังก็คือว่า ทำยังไงให้มีรายได้หลักหมื่น นะครับจากจาก การที่คนต่ออายุนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เป็นฐานในการคิดให้นะครับเป็นฐานในการคิด ส่วนว่าเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมมีกลยุทธ์นะครับในการหว่านเมล็ดพันธุ์แล้ว บางครั้งเนี่ยหว่านไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ได้แค่รายเดือนนะครับมันได้รายปีเลย งั้นเดี๋ยวเราฟังในคลิปถัดไปนะครับ